สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ของน้องแล้วนะคะ วันนี้มีพระเครื่องมา ห้าสิบ รายการ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ สีจะออกเป็นแบบสีออกนาคๆนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ หลวงปู่มหาศิลา ด้านหลังเป็นยี่เกาะหงนะคะ เขียนว่าศิลามหาเฮงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระนอนนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพญาครุฑนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ ขี่พญาครุฑแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพระศรีมาปี สองห้าสองหนึ่ง นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ เขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็น หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพระศรีมาปี สองห้าสองหนึ่ง นะคะ ด้านหลังเป็นหลังยัน องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ วัดรอนจังหวัดพัทลุงปี สองห้าศูนย์เก้า นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญเป็นรูปหล่อไม่ตัดปีกนะคะ หลวงพ่อเดิม องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือนะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยอง องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระ ซุ้มกอนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังก็จะมี เป็นตัวยันห้าตัวแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ดูนะคะ วัดสะแก เหรียญปีสอง สองห้าสองห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญชูชกนะคะ เหรียญโภคทรัพย์ด้านหลังเป็นพระนางกวักนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญพระผงนั่งเมฆนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ หลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ ศิรามหาเฮงยี่ก่อฮงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระพ่อท่านคล้ายนะคะ เหรียญเสมาพ่อท่านคล้ายนะคะ วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ปีสองพันห้าร้อยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายืนนะคะกฐินรุ่นแรกนะคะเนื้อผิวรุ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ ช้างสามเสียนรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะเหรียญหนึ่งบาทนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นพระปิดตานะคะปลดหนี้หลวงปู่มหาศิลานะคะวัดโพสีสะอาดนะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะเป็นพระปิดตาพังพการนะคะด้านหลังพญาครุฑนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะเป็นเหรียญโชคดีนะคะหลวงปู่ศิลานะคะรวยรวยร้านร้านนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะหลวงพ่อฉะไหนนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้นะคะรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ ช้างสามเสียนนะคะเหรียญหนึ่งบาทองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะองค์นี้นะคะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะเป็นเหรียญจอบนะคะหลวงพ่อไปนะคะที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะที่ระลึกในการสร้างมณฑปนะคะปีสองห้าสามแปดนะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะเป็นพระรอดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ นั่งอยู่บนเขารูปช้างนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปี สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระคุณแผนขี่ไก่นะคะ หลวงปู่ที่ไม่ใช่หลวงปู่ทิม หลวงพ่อกล้วยนะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดบวรนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพปี สองสี่แปดสอง นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญบาทน้ำมนต์ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ